สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคให้ฟังอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะครับก็คือจริงๆหมวกใบนี้เราเคยรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่ว่ามันยังมีสีอื่นนะครับผมก็เลยอยากจะมาเล่าอีกรอบหนึ่งเอามาให้ดูลวดลายต่างๆนะครับแล้วก็ detail ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของรีวิวมี feedback จากคนที่ไปใช้จริงมาด้วยนะครับก็อันนี้อยากจะมาเล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือหมวกใบนี้นี่เอง นี่นะครับ Shark Skwal 2.2 นะครับหรือ Skwal 2.2 ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นสีขาวแดงนะครับตอนนี้ใครที่เป็นสายใครที่แบบว่าไม่ชอบสีแดงเนี่ยมันมีนะมันมีคนที่ไม่ชอบสีแดงส่วนตัวผมชอบสีแดงแต่ว่าคนที่ไม่ชอบสีแดงก็จะชอบแบบรถดุดุดำๆอะไรเงี้ยก็จะมีสีนี้นะครับเป็นสีขาวดำนะครับเป็นสีด้านสวยนะครับ detail ผมให้ดู detail ตัวนี้มันก็เป็นแบบลายเหมือนแบบ metallic gunmetal นะแล้วก็นี่เป็นชื่อ Pulse Division Team นะครับแล้วก็มีโลโก้ Shark พาดตรงนี้นะครับ ก็เป็นลายสีเลอะๆนะให้ดูรอบๆนะครับด้านหลังเป็นรวงผึ้งแล้วก็เป็นคล้ายๆกับ ตัวแบบ งงงวยนะมันรู้เรียกว่าตัวอะไรนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นสายฟ้านะ นี่คร่าวๆผมให้ดูแบบไม่พูดแล้วกันรอบหนึ่ง ลายค่อนข้างจี๊ดสวยงามวัยรุ่นดูสปอร์ตดูโฉบนะครับด้วยลวดลายแล้วก็รูปทรงนะครับรูปทรงของ Shark เนี่ยตัวนี้จะดูเหลี่ยมๆนิดนึงแล้วก็ดูยาวนะครับก็คือมีสปอยเลอร์ด้านหลังที่ดูเฟี้ยวมากนะครับตรงเนี้ยช่วงเนี้ย อันนี้เป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็เรื่องของ aerodynamic เดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะครับก็คือ Shark มันจะเป็นลักษณะเหมือนหน้าแหลมแล้วตัวนี้แล้วก็เหลี่ยมๆแล้วก็ยาวไปด้านหลังอันนี้เป็นสไตล์ใหม่แล้วก็มีตัวคล้ายๆกับขอบยางด้านหลังที่เป็นเรื่องของ aerodynamic เสริมขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว Shark Skwal 2.2 เนี่ยครับก็คือเป็นหมวก Mid Level นะครับ เรียกว่าเป็นหมวกระดับกลางต้องบอกงี้ก่อนว่าหมวกเนี่ยมันแบ่งเป็น3 level นะครับก็คือเป็น entry level นะครับซึ่งของทางแบรนด์ Shark ก็เป็นตัว Reduce นะครับซึ่งอยู่ประมาณราคา 6,000 5,500นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Skwal 2.2 กับตัว D Skull เนี่ยอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,800 นะครับ ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ 8,800 บาทนะครับ แล้วก็ตัว ที่เป็น top model ก็จะเป็นพวกSpartan GT Carbon หรือไม่ก็ Race Apo GP นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในระดับกลางบนนะครับ วัสดุต่างๆก็เริ่มต้นก็จะมาจากตัว Thermoplastic Resin ก็ใกล้เคียงกับพวกคู่แข่งของในอยู่ในเลเวลเดียวกัน ก็จะเป็นพวก HJC ก็จะเป็นพวก i70 นะครับ แล้วก็ตัวของ AGV ก็เป็น K3SV นะครับ ตัว Mid Level เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะให้แว่นกันแดดมาในตัวด้วยนะครับ ซึ่งตัว Shark Skwal 2.2 ก็จะมีแว่นกันแดดมานี่ ครับมีแว่นกันแดดในตัวนะครับ ตัว K3SV ก็มีแว่นกันแดดในตัวนะครับ ตัว i70 ของ HJC ก็มีแว่นกันแดดในตัวนะครับ ก็คือการใช้งานของหมวก Mid Level เนี่ยก็คือมันจะใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็มีไปออกทริปบ้างก็คือ ถ้าเป็นพวก entry level เนี่ยมันจะเน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่านะครับ แต่พอเป็นตัว mid level เนี่ยก็คือ มี performance ของมันด้วยก็คือเรื่องของ aerodynamic เรื่องของ airflow ต่างๆ เรื่องของ material นะครับ เรื่องของแว่นตาฟังก์ชันต่างๆ นวมอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะให้เขาเรียกอัปเกรดขึ้นจากตัว entry level ขึ้นมานะครับ ก็คือดีขึ้นนะครับผม ซึ่งจุดเด่นของตัว Shark Skwal 2.2 เนี่ย มันจะอยู่ที่ ไฟ LED ครับผม ก็คือตัวหมวกเนี่ยมันจะมี built-in LED ทั้งหมด 3 จุดนะครับ 1 2 แล้วก็ด้านหลัง 3 นะครับ ตัว LED มีทั้งหมด 4 หลอดนะครับ ก็คือด้านบนเนี่ยมีแค่ 1 หลอดนะครับ ไฟจะออก 2 ฝั่ง ก็คือมันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วไฟมันจะออก 2 ฝั่ง ก็คือบางคนมองว่าเอ้ยมันดูไม่เท่ากัน ก็คือมันก็มีบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีหลอดแค่หลอดเดียวนะครับ ตรงปากก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมกดไฟให้ดูก่อน จุด operate ไฟจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งทีเนี่ยไฟจะค้างนะครับ ก็คือจะขึ้นนี้มี LED 1 ดวงนะครับ ออก 2 ฝั่ง LED ที่ปาก 1 ดวงออก 2 ฝั่ง ส่วนด้านหลังจะมี LED 2 ดวงนะครับ ออกซ้ายออกขวาทั้งหมดอย่างนี้นะครับ กดหนึ่งทีเป็นการไฟค้างนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งเป็นไฟกระพริบนะครับ ก็คือจะกระพริบทั้งหมดเลยนะครับ การกระพริบเนี่ยจะช่วยให้อายุของแบตเตอรี่ได้นานขึ้น ทาง Shark เว็บ Shark นะครับเขาเคลมไว้ว่าการเปิดไฟ LED หลังจากชาร์จเต็มนะครับ 3-4 ชั่วโมงจริงๆเราก็ชาร์จไว้ทั้งคืนก็ได้นะครับ อายุของแบตนะครับก็คือถ้าเปิดกระพริบเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็กรณีเราเปิดค้างมันจะอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ก็ใช้งานสบายๆ standby ผมว่าก็ 3-4 วันนะครับ ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ถือว่าโอเค มันไม่ใช่แค่สวยงามนะครับ ก็คือมันช่วยเสริมความปลอดภัยในยามค่ำคืนกรณีที่เราขี่ในถนนที่มันไม่มีไฟเลยนะครับ ไฟรถอาจจะไม่เพียงพอนะครับ การเปิดไฟกระพริบทำให้เหมือนจับสายตาของผู้ขับขี่ที่สวนมาหรือขับตามเรามาให้เห็นเราชัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อหนึ่งที่ Shark เขาค่อนข้างซีเรียสแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของการดีไซน์นะครับ เรื่องของไฟนะครับ แล้วก็ไม่ที่สำคัญนอกจากนี้นะครับ Shark ในซองนะครับคู่มือมันจะมีตัวสติ๊กเกอร์ 3M ที่เป็นสะท้อนแสงเนี่ยให้มาด้วยนะครับ มันก็จะเข้ามุมต่างๆเนี่ยมันจะมี คล้ายๆกับรูปให้ดูว่ามันสามารถไปแตะตรงไหนบ้างนะครับเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ในซองมีสาย micro USB สำหรับชาร์จนะครับ หลายคนถามว่าเอ๊ะตัวไฟเนี่ยมันใช้ถ่านหรือมันใช้อะไร มันใช้ แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็คือมันจะมีสายตัวนี้ครับ เห็นไหม สาย USB เนี่ยมันก็โผล่มาจากด้านหลัง ไม่รู้เห็นไหมอันนี้นี่ เห็นไหมเนี่ยก็คือเอาไปชาร์จกับไฟได้ครับ ตัว ในกล่องเนี่ยมันจะมีสายมาให้ ก็เราก็ไปใช้กับหัวพวก iPhone นะครับ แนะนำว่าอย่าใช้พวกไฟที่มันแรงๆ อย่างพวก fast charge แบบ 3 แอมป์ 4 แอมป์อย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ก็ประมาณ 1 ถึง 1.5 แอมป์ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็ใช้แค่นั้นก็พอ ก็ถนอมแบตเตอรี่ของเราด้วยแล้วกันนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องของทาง Shark เนี่ยเรื่องของการดีไซน์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีการ มี R&D ก็คือมีการพัฒนาแล้วก็วิจัยของ in-house ของเขาเองนะครับเขาจะมีระบบของเขาเรียกว่า CFD นะครับก็คือ C เนี่ยย่อมาจาก computation F มาจาก fluid นะครับแล้วก็ D ก็คือ dynamic นะครับ CFD เนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของ aerodynamic แล้วก็ 2 เป็นเรื่องของ ventilation เรื่องของการระบายอากาศนะครับผมก็คือ 2 อย่างนี้มันมาด้วยกันก็คือ aerodynamic มันก็คือเรื่องของทิศทางของลมต่างๆนะครับที่มันจะพัดผ่านหมวกแล้วก็ทำให้หมวกเนี่ยมันไม่ต้านลมต่างๆ แล้วก็ทิศทางของลมที่มาด้วยเนี่ยมันก็จะเข้ามายังไง แล้วก็จะไปออกจากหมวกยังไงเนี่ยก็คือ Shark เขาพัฒนาตรงส่วนนี้ ซึ่งตัว Shark Skwal 2.2 เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมได้ไปคุยกับทาง Shark Thailand มานะครับเขาก็จะมี test rider ของเขานะครับที่เขาสปอนเซอร์อยู่นะครับก็คืออันนี้ผมขอให้ Credit ทางช่องของทางพี่พีทนะครับตัว PSP Mototube นะครับไปติดตามได้นะครับตัวพี่พีทเนี่ยเขาพี่พีทเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวหมวก Skwal 2 อยู่มาสักระยะแล้วก็มีการใช้งานทั้งพี่พีทก็คือเป็นขับรถที่เป็นตัวพันนะครับก็คือทำความเร็วค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับก็ feedback จากทางพี่พีทมาก็คือ หมวกตัว Skwal 2 เนี่ยสามารถรับความเร็วได้ค่อนข้างสูงถึงระดับประมาณ 180 190 เลยทีเดียวนะครับ ก็คือ 180 170 180 เนี่ยก็คือยังนิ่งอยู่นะครับ สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับ แต่รถพี่พีทเขาก็เป็นรถสปอร์ตนะครับ แต่ก็กรณีที่ใครขับ naked นะครับ ผมก็คิดว่าก็ต้องกดหัวหรือก้มหมอบช่วยนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าถึงระดับ 200 เนี่ยหมวกเริ่มมีอาการแล้วก็คือหมวกใบนี้ก็คือถ้าพูดกันตรงๆก็คือรับความเร็วได้ประมาณ 170 180 ก็ถือว่าโอเคในระดับของ Mid Level แล้วนะครับ ก็คือ ใครที่ขับรถประมาณพวก 650 อะไรเงี้ยก็คือใช้ใบนี้ถือว่าโอเคแล้ว ถึงตัวพันก็ยังใช้ได้ถ้าเราไม่ได้ขี่เร็วขนาด 200 ขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งขี่เร็วมันก็อันตรายนะครับ ก็คืออันนี้ต้องบอกว่าจริงๆตัวหมวกเนี่ยเขาทำมาสเปคค่อนข้างโอเวอร์กับการใช้งานไปนิดนึง แต่ถ้าถามว่าใช้งานถึงสุดระดับนั้นทำได้ไหมทำได้นะครับ เรื่องของ aerodynamic ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องของ การระบายอากาศหรือ ventilation เนี่ยครับตัว Shark เนี่ยมีการระบายอากาศก็คือตัวช่องปากนะครับเป็นลักษณะของชนวิ่งชนชิวแล้วก็ลงมา อากาศก็จะเข้ามาหายใจสะดวกครับไม่เขาเรียกอะไรไม่อึดอัดแล้วก็ด้านบนเป็นการระบายอากาศความร้อนนะครับเราเนี่ยส่วนใหญ่จะหัวร้อนก็คือใส่ในหมวกเนี่ยความร้อนมันจะขึ้นทางด้านบนนะครับก็ ลมเนี่ยมันจะเข้ามาด้านบนแล้วก็เอาความร้อนความชื้นตรงนี้มันจะมีช่อง channel มันวิ่ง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 แล้วก็เอาความร้อนเนี่ยพัดออกไปด้านหลังซึ่งมันก็มีช่องระบายอากาศอยู่ด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างระบายอากาศได้ดีนะครับหมวก Shark เนี่ยเป็นหมวกที่ มีจุดเด่นเรื่องของการเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็หนึ่งคือสิ่งที่มันทำให้เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีก็คือเรื่องของ shield นะครับ shield Shark ระบบของ Shark เนี่ยมันจะมีเขียนตรงแถวนี้นะครับว่าเป็น auto seal นะครับ seal ก็คือการ seal ขอบยางอะไรเงี้ย seal สังเกตนะครับมันจะมีการ ดึงเข้านิดนึงเวลาปิดลงมามันจะกรึบอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับเป็นสปริงดึงนิดนึงทำให้ขอบของ shield เนี่ยมันสามารถแนบสนิทกับตัวเนี้ยเสียงลมที่จะเข้าตามขอบเนี้ยจะไม่มีนะครับก็คือ 2 ก็คือเรื่องของดีไซน์นวม ตัวนวม Skwal 2.2 เนี่ยได้ออกแบบใหม่นะครับก็คือใช้วัสดุใหม่นะครับของเดิมเนี่ยจะเป็นสีฟ้าสว่าง แต่ว่าตัว Skwal 2.2 เนี่ยจะใช้นวมแบบใหม่นะครับดูดุดันดูสีดำมากขึ้นมีความออกแบบที่มันรับกับโครงหน้ามากขึ้นตรงนี้มันจะค่อนข้างเล็กใช่ไหมเพราะว่านวมมันจะเป็นลักษณะเหมือนอย่างเงี้ยแล้วก็งุ้มเข้ามานิดนึงเพื่อซับกับตัวคางของเรานะครับมันก็จะซีลตัวขอบคอทั้งหมดเขาเรียกว่านวมบล็อกคอไว้นะครับมีแผ่นใต้คาง เพื่อ เขาเรียกอะไรลมกันลมหวนเข้ามานะครับเรื่องของเสียงลมก็จะลดลงนะครับผม ก็คือหมวกตัวนี้อ้างทางพี่พีทอีกเหมือนเดิมนะครับพี่พีท PSP Mototube เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเสียงของมันเนี่ยจะเริ่มมาที่ความเร็วประมาณ 107 108 ก็คือตั้งแต่ คุณขี่ทั่วไปแล้วขี่ในเมืองขี่ทำความเร็วประมาณสัก 105 106 เนี่ยหมวกก็ยังเงียบอยู่ในระดับหนึ่งถามว่ามีเสียงผึบผับไหมผมว่ามีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบโห ขนาดนั้นนะครับก็คือหมวกนี้เก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ Aerodynamic ลู่ลมได้ค่อนข้างดีก็คือหมวกมันทำความเร็วได้ก็คือจบนะครับก็คือใช้งานได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองครับมันจะมีแว่นกันแดดในตัวนะครับหมวกมันเป็นหมวก Mid Level นะครับก็คือใช้งานได้ 2 แบบก็คือใช้งานทั่วไปในเมืองในงานชีวิตในประจำวันออกทริปก็ได้นะครับแว่นกันแดดก็สำคัญนะครับบ้านเราแดดร้อนนะครับตัวนี้มีแว่นกันแดดจุดเด่นของ Shark เกือบทุกๆตัวเลยก็คือแว่นเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกเลยทีเดียวนะครับให้ความสบายตาไม่หลอกตาแล้วก็กัน UV เกรดแบบมาตรฐาน 380 นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทาง Shark เขา เคลมมาในเกือบทุกๆตัวใหม่ของทาง Shark เลยละกัน ต่อมานะครับเรื่องของแว่นนะครับก็คือตะกี้ผมพูดไปแล้วแล้วก็เรื่องของการถอด shield นะครับตัวนี้เป็นแบบ toolless ก็คือไม่ต้องใช้กลไกไม่ใช่ต้องใช้เครื่องมือต่างๆในการถอด shield นะครับตัวนี้ถอด shield ค่อนข้างง่ายก็คือลักษณะของการถอด shield ก็คือจับแล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับก็คืออย่างนี้ แค่นี้เองเห็นไหม มันจะเป็นเขี้ยวครับเป็นเขี้ยวแค่นี้เราจับให้แน่นนะครับจับหมวกข้างหนึ่งให้แน่นแล้วก็วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับอันนี้ผมถอดสองข้างให้ดูกัน คือจับนะครับจับตรงนี้เอามือช้อนนิดนึง จับหมวกให้แน่นดึงตรงมาตรงๆนะครับ นี่นะครับตัวนี้ชิลรองรับ Pinlock กันแผ่นกันฝ้านะครับแบบ Max Vision ก็คือจะเห็นร่องนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือถ้าใส่กันฝ้าก็คือจะเต็มร่องเลยถ้าเป็นสมัยก่อนนะคือแผ่นกันฝ้ามันจะเป็นแผ่นแบบ เหมือนไม่เต็มอ่ะก็คืออันนี้ปัจจุบันก็คือเรื่องของแผ่นกันฝ้าก็ค่อนข้างโอเคชิลนี้นะครับเคลือบสารanti scratch ก็คือเราเช็ดต่างๆนานาเนี่ยชิลก็ยังใสอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นพวกหมวกถูกๆเนี่ยเช็ดไปเช็ดมาเอ๊ะทำไมมันขึ้นฝ้านะครับอันนี้ก็คือไม่มีนะครับป้องกันได้ดีทีเดียว วิธีการใส่ชิลกลับไปเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวก็คือ Shark เขาบอก two lace ใช่ไหมครับก็แค่เอาอันนี้แหย่เข้าไป เนี่ยแหย่เข้าไปแล้วก็กดเลย ขออนุญาตนี่ครับกดเข้าไปตรงๆปึ๊กเห็นไหม ทำสองข้างเหมือนกันนะครับอันนี้ มันจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรแกนเนี่ยเราก็พอเข้าแกนปุ๊บเราก็ค่อยๆดันเข้าไปเห็นไหม ชิลเนี่ยเปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของพี่พีทนะครับ ก็ <laughs> คือพี่พีทเนี่ยเขาได้ทำการรีวิวตัวชิลนะครับเดี๋ยวใครอยากดูว่าตัวนี้มีชิลแต่งขายด้วยนะครับราคา 2,500 บาทก็คือมีสี light red light คือ light เบานะครับก็คือชิลแต่งก็คือสามารถใช้ได้ทั้งวันทั้งคืนแต่ว่าจะให้แสงสะท้อนที่สวยงามเหมือนชิลพวกชิลประหลอดทั่วไปแต่ว่าตัวนี้ก็คือหลายคนมีปัญหาคือพวกชิลประหลอดต่างๆเนี่ยมัน กลางคืนใส่แล้วมันจะมองไม่ชัดนะครับแต่ว่าตัว Shark เนี่ยมันเป็น light ก็คือเป็นแบบบางเคลือบประหลอดแบบบางก็คือใส่แล้วสวยนะครับใส่ได้กลางวันกลางคืนถ้ากลางวันถ้าแบบใส่แล้วมันยังไม่กันแดดก็คือสามารถดึงชิลลงมาเพื่อกันแดดแล้วก็ใส่ชิลประหลอดนะครับเดี๋ยวผมขอแปะลิงก์ของทางพี่พีทไว้แล้วกันนะครับว่าเขาใส่แล้วเป็นไงเขารีวิวไว้หมดเลยนะครับว่าสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยใส่แล้วเป็นยังไงสีออกมาเป็นยังไงนะครับอันนี้ขอให้ Credit ทางช่องพี่พีทเขาแล้วกันนะครับผม ก็คือชิลมีแต่งนะครับตัวนี้ชิลแต่งเนี่ยใส่ได้ทั้งตัว Shark Skwal 2 นะครับ Shark D Skull นะครับแล้วก็ Shark Spartan นะครับผม Spartan GT ไม่ได้นะครับใช้ได้กับ Spartan ตัวก่อนหน้านี้นะครับ Spartan แล้วก็ Spartan Carbon เนี่ยได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวต่อมาตัว Shark ตัว Skwal 2.2 เนี่ยมีการดีไซน์ภายในนะครับนวมเนี่ย ใต้นวมเนี่ยได้โฟมเนี่ยมีการเซาะร่องของหูฟังไว้สำหรับติดตั้งบลูทูธได้พอดีเลยนะครับและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Shark ก็คือเรื่องของแว่นนะครับตัวนี้เป็น Shark Easy Fit นะครับก็คือสามารถใส่แว่นได้ง่ายอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยทีเดียว นะครับ เรื่องของนวมนะครับ ตัวนวมเนี่ยเป็นนวมแบบ Microtex นะครับเป็นมีโลโก้ของ Aegis อยู่ Aegis ผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับ Aegis เนี่ยเป็นเทคโนโลยีของบริษัทบริษัทหนึ่งที่มัน ตัวเนื้อผ้าเนี่ยมีลักษณะของการทำงานแบบยับยั้งการเจริญเติบโตของตัวแบคทีเรีย ซึ่งตัวหมวกเนี่ยเราสามารถใส่แล้วก็มีเหงื่อมีอะไรมีแบคทีเรียปุ๊บนะครับมันก็จะก่อให้เกิดกลิ่นเหม็น ซึ่งตัวนวม Aegis เนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก็คือเราใส่ไปเถอะยังไงแบคทีเรียมันก็ไม่เติบโตมันก็กลิ่นมันก็จะลดลงนะครับก็คือกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ มันก็จะไม่มีนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูว่าลักษณะของหมวกเนี่ยเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับผมมุมมองเป็นยังไงบ้างใส่แว่นสายตา ใส่ได้ไหมแว่นกันแดดโอเคไหมนะครับ ผมญาตใส่ม่วงก่อน ใส่แว่นค่อนข้างง่ายนะครับ มีแว่นกันแดดในตัวแว่นค่อนข้างลงลึกเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง ไม่มีหลอกตานะครับ สบายตามากเลยเหมือนกับใส่ชิว ดำเลยนะครับ ผมขอกด ตัวไฟนิดนึง กระพริบนะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว น้ำหนักเนี่ยนะครับอยู่ระดับกลางนะครับตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยเป็นไซส์ M ก็คือหมวกของตัว Shark Skwal 2.2 เนี่ยมีทั้งหมด 2 shell นะครับเหมือนหมวก Shark ทั่วไปก็คือ แบ่งเป็น SM นะครับแล้วก็ LXL นะครับตัวหมวกไซส์ M เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณโล5นิดๆก็คือโลครึ่งก็คือน้ำหนักกลางๆใส่อยู่ก็ไม่ได้รู้สึกหนักอะไรนะครับน้ำหนักก็ถือว่าเบาดีนะครับกลางๆไม่ได้เบาหวิวแต่ก็ ไม่ได้หนักอึ้งจนแบบถ่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมุมมองค่อนข้างโอเคมุมมองค่อนข้างกว้างนะครับผม อันนี้ค่อนข้างโอเคใส่ก็บีบแก้มนิดนึงนะครับช่วงแรกผมว่า Shark เป็นหมวกที่ไม่ได้บีบมากนะนวมค่อนข้างแน่น แล้วก็เสียงข้างในก็เงียบพอสมควรนะครับมีแว่นกันแดดในตัวนะครับ เรื่องของ aerodynamic เรื่องของ airflow ผมก็พูดไปแล้วตอนก่อนหน้านี้ก็คือทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตัว Shark Skwal 2.2 นะครับ มีสายรัดคางแบบ Quick Release นะครับ หรือ Micro Bucket Slot อะไรประมาณนี้ก็คือหลายคนเรียกว่า Quick Release หรือ Grip Lock นะครับ ก็คือง่ายนะครับ ก็คือถามว่าแบบนี้มันปลอดภัยไหม ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน ECE ของยุโรปนะครับ ก็คือปลอดภัยแน่นอน ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ก็คือหลายคนแค่กังวลว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ DD Ring มันจะปลอดภัยเหรอ ตัวนี้ปลอดภัยนะครับ อย่าไปเทียบกับแบรนด์ที่มันราคาแบบไม่กี่ร้อยนะครับ ตัว Grip Lock นี้ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ไม่เคยมีใครหัวหลุดจาก Grip Lock แบบนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหมวกกันน็อค Shark ใบนี้นะครับ ตัว Shark Skwal 2.2 ลาย Noxy Black นะครับ ก็คือลายสีขาวดำสวยสง่าในมือผมนี่นะครับ ก็คือฟังก์ชันต่างๆ หมวกสำหรับหมวก Mid Level ในราคา 8,800 บาทเนี่ยก็คือให้ ฟังก์ชันต่างๆ นานาที่ครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ LED นะครับ เรื่องของแว่นกันแดด 2 ชั้นนะครับ ที่มุมมองแบบ Max Vision เต็มตานะครับ มีแผ่นกันฝ้าแถมให้นะครับ ซึ่งปกติอันนี้ก็ขายกันอยู่เกือบพันนะครับผม แล้วก็ เรื่องของ Aerodynamic ที่ลู่ลมค่อนข้างดี การเก็บเสียงก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตัวน้ำหนักก็อยู่ระดับกลางๆนะครับ อยู่ที่ 1,550 กรัมนะครับผม การระบายอากาศทำได้ค่อนข้างดี มุมมองกว้างใส่แว่นง่ายนะครับ ตัวชิลเนี่ยก็คือมีชิลแต่งขายต่างๆนานาอะไหล่ต่างๆ ก็มีพร้อมนะครับสำหรับ Shark นวมภายในค่อนข้างกระชับนะครับ เป็นนวมแบบ anti-bacteria แบบ Aegis นะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างดี ตัวนี้รองรับการติดตั้งบลูทูธมีช่องสำหรับใส่ลำโพง สามารถติดตั้งไม่ว่าจะเป็น Cardo Sena หรือ V-Moto หรือบลูทูธจีนต่างๆเนี่ยสามารถติดตั้งได้หมดเลยทีเดียวนะครับ ก็คือก็ยังไงก็จบไปแล้วนะครับ ก็คือยังไงก็ต้องขอฝากหมวก Shark Skwal 2.2 ใบนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือที่ร้านเราตอนนี้ก็คือมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือมีตัวสีดำนะครับ สีแดงที่ทำไปคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีสีเหลือง yellow นะครับ เป็นสีเงา ก็คือใครไม่ชอบสีแดงก็จะมีตัวสีเหลืองด้วยเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวนี้ราคา 8,800 บาทนะครับ ถ้าอยากผ่อนก็สามารถผ่อน 0% ได้ 10 เดือน กรณีที่ท่านที่มีบัตรเครดิตกสิกรกรุงไทยกรุงเทพนะครับ สามารถผ่อนชำระผ่าน Shopee ได้นะครับผมถ้าผ่อนไม่เป็นสามารถไลน์หรือ inbox หรืออะไรมาถามได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราให้คำแนะนำได้นะครับ เพียงมีบัตรเครดิตนะครับ ก็ทำไม่ยากจริงผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ สอนนะครับ ซึ่งไม่ยากเลยทีเดียวนะครับ เพียงแค่ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็สามารถผ่อนตัวนี้ก็ตกเดือนละประมาณ 880 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน 0% นะครับ ซึ่งทางเราก็ support เรื่องของดอกเบี้ยให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือทางพี่ก็คือแค่เอาราคาหมวกเนี่ยหาร 10 เลยนะครับ 8,800 ก็หาร 10 ก็เหลือเดือนละ 880 บาทง่ายเลยทีเดียวนะครับ ส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับผมอันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัว Shark Skwal 2.2 นะครับ ก็ถ้าไง อยากให้รีวิวหมวกอะไรก็คอมเมนต์มาในข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ